สวัสดีครับวันนี้อ่าอยู่อู่ช่างปุ้มเคไรครับวันนี้ อ่าดูรถเกี่ยวข้าวครับคันที่จะไปงานโชว์ที่พิจิตรครับผม ตอนนี้ พี่ช่างเขาก็กำลังขัดเลสครับแล้วก็ ทำรถไปด้วยนะครับ คันนี้รถต่อเองที่อู่นะครับผม ก็ใครสนใจคันนี้ครับ ก็ไปดูที่งานที่พิจิตรนะครับผม งานโชว์รถเกี่ยวข้าวไทยนะครับ จัดขึ้นครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ผมไม่ได้ไปครับก็เลยเข้ามาดูก่อนครับ คันนี้เป็นตัวเดินสิบสองครับผมเฟืองปาเก็ตยี่สิบเก้าครับโซ่สีฟ้าสี่สิบแปดข้อครับ ล้อนำยี่สิบครับผม ก็ เป็นปั๊มเบอร์ยี่สิบสามครับ เครื่องฮีโนเทอร์โบสามลูกครับ โบสามลูกครับผม สองลูก เทอร์โบสองลูกครับ คันนี้เป็นเลสทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ เป็นเลส เลสหนาด้วยครับ ลูกกิ้งชุบ เลสนะครับผม จะเป็นอู่แรกนะครับที่เอากิ้งไปชุบเลสครับ ตาไฟก็รอมากครับคันนี้ เบาะนี่ครับลูกปลาเกียวประมาณ สามเมตรนะครับประมาณสามเมตร คันนี้จะเป็นงานเลสนะครับเลสทั้งคันเลยนะครับยกเว้นช่วงล่างครับ นี่เจ้าของอู่ครับ งานโชว์มีโปรไหมพี่ งานโชว์มีโปรไหมครับ
มีครับ
มีใช่ไหมครับ ไปเครื่องเลสนาๆเลยครับ
ที่นาดูนก็มีครับ
ครับ เนี่ยไปคันเดียวเลยพี่
ไปคนเดียวครับ
คันเดียวก็สิบล้อได้ไหม
ครับล้อแบบผมฝากไปเลย
มอเตอร์ ตัวเดิมสิบสองครับผม งานเชื่อมเลสสวยๆนะครับ ชุบยาลูกกิ้งนะครับผม สติ๊กเกอร์ยังมาให้หมดนะพี่
ก็เจอคงได้แค่นี้ครับ
ถ้าติ๊กถ้าติ๊กเกอร์ครบน่าจะสวย ไม่เป็นเจ้าแรกนะพี่นะ ชุบยาลูกกิ้ง ครับ ไม่เป็นเจ้าแรกแล้ว ชุบยาลูกกิ้ง
ใช่คนลอกลอกชุบเลย เอาพ่นสีมันก็ ลอกเหมือนกันเราไปชุบใหม่ๆมันก็หล่ออยู่มันเช็ดจระบีง่ายเวลาลึก
รอบเหมือนกัน ใช่ ใช่ ชุบยันกระบอกครับผม โครงสร้าง หนามากครับ อย่างเสานี่ก็หนามากครับ จะเป็นเลสทั้งหมดครับ กระบอกทั้งหมดก็ชุบเลสครับ งานสวยๆรอยเชื่อม สวยมากรอยเชื่อม ถือว่าเป็นคันแรก ทำออกมาได้แบบสุดยอดเลย คันแรกนี่ถือว่าสวยเลยนะพี่ ทำคันแรก
ผมเชื่อมมาก้อนเกือบทั้งหมดนะ
อันนี้ก็ขึ้นเองเหรอพี่ ลูกดาว
ก็ซื้อ
ซื้อมา
ว่าไปเรื่องอื่นก็ทำ
แต่ว่าเกลียวเราขึ้นเอง
ว่าซื้อ
ใช้กระบอกลมยิงครับ ชุบ กิ้ง โครงเสาหนามากเลย เชื่อมอาร์คอนครับ ระบบก็โล่งครับ ท่อสวิงกลับหลังครับ รอลเลอร์แมงป่องครับ ล่างสิบเอ็ดลูกครับ นี่ถอดน่าจะหนามากครับ พิเศษ ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ในงานพิจิตรกับงานนาดูนะครับสองที่ครับ คันนี้จะไปนะครับ ก็ฝาก ทุกคนกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ